ว่าสับเปลี่ยน ก็ได้ หรอ
ขายแล้ว ของไม่ดี มีคุณภาพ
ไม่เขาบอกว่ายินดีคืนเงิน เขาแก้น้ำได้เนี่ย เอ๊ะบ่ได้เราเนี่ยมันลื่น บ่พลาด อ๋อมันอุ้ยเกือบขาด เกือบขาดที่ตอนนั้นเลยบอกแม่งเกือบเกือบขาด นี่มันเกือบขาดเลยเกือบ คือตอนนั้นน่ะเนาะใส่แล้วทดลองอ่ะพลาดขาดเลย แล้วก็บ่มีซื้อเลย
แล้วก็เซ็ตปกปั๊ม
ร้อยห้าสิบห้าบาทใช้แอดด้าฟุตบอลแท้แท้ แท้ของปลอมไม่รู้นะ
แท้แท้
เบอร์แปดนี่ผมก็ใช้นะครับแอดด้าเอ้ยมันใช่ยี่ห้อเดียวกันหรือเปล่า
อันดาบานเจ้าที่
ไม่แม่นหรอ ใส่ยังไงเป็นยังไง โอ้ใช้ได้ใช้ได้ ทดลองขึ้นอย่างแล้ว
ขาดปุด <laughs> บ่ได้ใส่อีกอะ
ได้ครับได้ ได้ยึดตับดู